สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังธันวาคมนะครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีนี้มีเรื่องของความอึดอัดความนะขัดใจอะไรบางอย่างนะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสิ่งสำคัญนะครับคือคุณต้องพึงระวังไว้เรื่องของอะไรครับสุขภาพร่างกายครับเกณฑ์เรื่องของการเจ็บป่วยนะครับช่วงนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงหน้าหนาวครับนะ PM นะฮะ 2.5 มันเยอะนะครับทางเดินหายใจนะครับผมนะใครที่เป็นภูมิแพ้นะฮะแพ้อากาศนะฮะตรงเนี้ยนะครับต้องพึงระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงครับหรือใครที่มีโรคที่เกี่ยวกับปอดนะครับผมในช่วงก่อนหน้านะฮะก็ต้องดูแลรักษาเรื่องของสุขภาพร่างกายให้มากขึ้นเป็นพิเศษตามนี้นะครับผมส่วนเรื่องของการติดต่อการเจรจาช่วงนี้ครับต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆก่อนที่จะพูดอะไรออกไปมันมีผลที่จะทำให้คุณดีหรือเสียได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับคราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานนะครับตำแหน่งเรื่องเกี่ยวกับงานของท่านนะฮะถามว่าโดยแนวโน้มแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยนะเวลาของการทำงานมันน้อยลงนะฮะเวลาวันหยุดมันเยอะขึ้นนะในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าบางคนเนี่ยมันเป็นแบบนี้แต่ท่านเนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนกับคนอื่นเขาคือนะอยากที่จะนะทำงานน้อยๆหน่อยแต่ว่างานมันวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามานะมันมีอารมณ์แบบสุมทรวงนะฮะมันเหมือนกับว่า จังหวะตอนนี้ปุ๊บเนี่ยต้องรีบเคลียร์งานช่วงนี้มันก็เลยจะต้องเครียดเพื่อให้ทันกับวันหยุดที่มันจะต้องอะไรพักผ่อนไงถูกต้องไหมนะวันหยุดระยะยาวเนี่ยตรงจุดนี้ในช่วงปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยนะเป็น2เท่านะเป็นพิเศษบางท่านนะฮะอาจจะได้รับเนี่ยการจ้างงานนะที่เพิ่มมากขึ้นนะยกตัวอย่างครับนะคนนิยมเลยนะช่วงธันวาคมปุ๊บเนี่ยนะแต่งงานนะธุรกิจเรื่องโรงแรมอย่างเงี้ยนะครับนะโอ้โหคึกคักเลยเข้ามาในช่วงนี้นะธุรกิจนะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวถ้าคุณทำงานท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยนะครับนะในภาคส่วนต่างๆเนี่ยค้าขายอยู่ในจังหวัดเนี่ยนะแหล่งท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยมันก็จะคึกคักเวลาส่วนตัวของเราเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ในช่วงปัจจุบันนี้แต่มันก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะในช่วงนี้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทองในช่วงนี้นะครับนะครึ่งเดือนหลังปุ๊บเนี่ยไหลมาเทมาไหมไหลมาเทมานะครับตรงจุดนี้แต่เกณฑ์เรื่องของการใช้จ่ายอาจารย์อยากซื้อของขวัญของกำนัลให้กับตัวเองหรือคนรอบข้างนะในช่วงปีใหม่เป็นมุมที่ดีหรือเปล่าคำตอบว่าก็เชิญตามสะดวกเถอะครับนะใช้จ่ายอย่างเต็มที่มีความสุขนะหรรษาแน่นอนในช่วงนะครึ่งเดือนหลังธันวาคมนะครับเรื่องของความรักนะฮะจังหวะตอนนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณเป็นโสดและคุณอยากที่จะ ไม่มีแฟนอยากอยู่กับเพื่อนก็ไม่ว่ากันณขณะนี้แต่ถ้าคุณนั้นคิดที่จะจีบใครหรือหมายตาหมายปองใครในช่วงก่อนหน้านะครับจังหวะตอนนี้ปุ๊บนะครับมีเกณฑ์เรื่องของการนะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีหรือเปล่าคำตอบแปลว่ามีจังหวะชีวิตที่จะได้รับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าโดดเด่นนะครับส่วนใครนะฮะมีแฟนมีคู่อยู่แล้วก็พาแฟนนะกระนุ้งกระนิ้งนะฮะนะดูอะไรนะต้นคริสต์มาสนะครับนะกลับไปบ้านต่างจังหวัดนะไปเยี่ยมญาตินะอะไรต่างๆตรงจุดเนี้ยเดินทางนะสะดวกปลอดภัยนะปลอดภัยมันปลอดแหมลิ้นกระดกนะปลอดภัย5ห่วงนะสบายใจหายห่วงในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้เกี่ยวกับดวงของท่านเป็นการส่วนตัวนะครับนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่@ นะฮะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ